สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันพฤหัสนะคะ จะปลายสัปดาห์กันอีกแล้ว เราก็เร่งวันเร่งคืนเหลือเกินนะคะ แต่ไม่ใช่หรอก เพราะว่าอย่างที่บอกบ่อยๆทุกวันเลยว่าเวลาวันเวลามันผ่านไปเร็วมากๆนะคะ เหมือนเพิ่งจะวันจันทร์ไปแป๊บๆเองเนาะ ช่วงนี้ก็ เอ่อหลายพื้นที่หลายจังหวัดก็ฝนตกนะคะ ให้ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ มาวันนี้เราก็มาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นกันนะคะ คนที่คุณคิดถึงอยู่นะ อุ้ยตายแล้ว ยังไม่ทันอะไรเลยออกมาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ เดี๋ยวก่อน <laughs> เขาอยากบอกจังเลยเนี่ย เขาอยากพูดจังเลย เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่คุณคิดถึงนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะคะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง เราจะมาอัปเดตแบบนี้ในทุกๆวันนะคะ ไม่กล้าถามเขาตรงๆนะคะ อยากรู้แต่ไม่อยากถาม หรืออยากรู้แต่เขาไม่อยากให้คุณถาม เราก็จะมาถามผ่านไพ่แบบนี้นะคะ ขอให้รับไปแต่ข้อความดีๆนะ ข้อความอันไหนที่ออกมาแล้วมันไม่ตรงใจก็ไม่ต้องรับไปนะคะ อย่าเก็บเป็นซีเรียสเนาะ เรามาดูนะคะวันนี้เขามีอะไรอยากบอกคุณ เขาบอกว่าคุณถูก คุณถูกแล้วล่ะ ก็บางครั้งแหละ บางครั้งบางทีแหละ อย่างเงี้ย ถ้าเขาขอให้คุณอยู่ ถ้าเขาขอร้องให้คุณอยู่อ่ะ คุณยังจะจากเขาไปอีกไหม คุณยังจะทิ้งเขาไปอีกไหม อืม การพูดลับหลังการนินทา มันทำให้เจ็บกว่าเดิมนะคะ เขาว่าอย่างนี้ อีโก้อะ อีโก้แรงไปไหม อีโก้เยอะไหมนะคะ เขาไม่ได้อยากสูญเสียคุณไปเลยนะ เขาไม่อยากเสียคุณไป เขาอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณ อืม โอ้ยรักคือคำตอบ เขาพร้อมแล้วนะตอนนี้ แต่มีใครบางคนอยู่ด้วยอ่ะ มีใครบางคนก็ไม่รู้เข้ามาเกี่ยวด้วยอ่ะ โอ้ยวันนี้อารมณ์น้อยใจสุดฤทธิ์อ่ะ มิน่าถึงแบบอยากออก เมื่อกี้อันนี้ก็ออก เมื่อกี้ที่ปริ้นออกมา ใจร้อนอยากบอกเหลือเกิน มีอะไรอีกคะ คุณดึงดูดเขามากเลยนะคะ เขารอสัญญาณจากคุณอยู่นะ เขาคิดว่าคุณก็คงมีความสุขดีถ้าไม่มีเขา อืม เขาอยากที่จะดูแลคุณให้ดีกว่าเดิม อะไรอีก เขาบูลลี่ตัวเขาเองที่ลืมคุณไม่ได้ เขาดูข้อความของคุณกับเขาอะซ้ำไปซ้ำมา คุณกับเขาคุยกันผ่านเสียงเพลง เขาอยากที่จะถอนคำพูดหลายๆคำที่เขาเคยพูดกับคุณ น่าจะเป็นคำพูดที่พูดไม่ดีเนาะ เอามาดูอันนี้อีกสิ ขาดเธอไม่ได้ โอ้ อันนี้ปริ้นเลยนะ ปริ้นออกมาเลย ขาดเธอไม่ได้ รักฉันได้ไหม หลับฝันดีนะ อ้าว มันเช้าแล้วจ้าพวกคุณ บอกเผื่อคืนนี้เหรอ อย่าระแวงได้ไหม อยากเป็นเจ้าของหัวใจ ไม่กล้าบอกเธอ อืม อะไรอีก อืม คุณเป็นคนที่แบบโคตรสวยอ่ะ เออ อย่างนี้เลยนะ เขาว่าอย่างนี้ โคตรสวยอ่ะ มันทำให้เขาตะลึงงึงงัน ตะลึงเขาตะลึงตึงตึงเลยนะ เวลาที่ได้เจอคุณนะ แล้วก็รู้สึกแบบ กลัวที่จะทำอะไรให้ขายหน้า กลัวจะทำอะไรตลกตลกต่อหน้าคุณอะไรอย่างเงี้ย เวลาเขามองไปที่ตาคุณนะ มันเหมือนโลกทั้งโลกหยุดหมุน เขาว่างั้นเลย เขาลืมไปเลยว่าเขาเป็นใคร โอ้โห สุดๆ เขารัก เอ้ย เขา เขาชอบนะคะ ที่จะนอนอยู่ข้างๆคุณ อืม เขาอดไม่ได้นะคะ ที่จะพูดถึงคุณกับคนใกล้ชิดของเขา กับครอบครัวของเขา กับคนในครอบครัวของเขานะ อืม นี่คือข้อความของเขาที่อยากจะบอกคุณในวันนี้นะคะ ก็ขอให้รับไปแต่ข้อความดีๆ ข้อความที่ตรงใจเนาะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกข้อความของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง เราจะมาอัปเดตแบบนี้ในทุกๆวันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ